ก็สวัสดีครับนี่ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะของวันที่ 30 พฤศจิก
ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้ 22 นาทีแต่เพื่อ
ไม่
นี่ดูความฉลาดของ GPS นะนี่เก่งๆพากูไปทางดีๆทั้งนั้น นะ ของวันที่20เอ้ยเอาลูกเอา ของวันที่ 30 นะพฤศจิกายน 2568 GPS ทำมึนเลย เส้นทางนี้นะมาเรามาเส้นนครปฐม
ราชดีนะตอนนี้อยู่ราชดีนะทุกคน
ราชบุรีนครปฐมนะครับนี่ ไม่รู้เป็นยังไง มันจะให้เข้าไปในกรุงเทพตลอดเลยนะบ้าบอกันเลยทีเดียวเชียว
เอาถ่ายข้างหน้าที่รถติดพลางๆเต็มเลย ไม่เลื่อนที่รถถ่ายข้างหน้าติดขนาดไหน
ไม่เป็นไรซูมเลย
ถ่ายไม่เห็น
นะครับก็คือเนี่ย GPS เนี่ยต้องดูให้ดีนะ
โคตรติดนะทุกคน
เมื่อกี้มันให้ไปทาง
ดูชีวิตนั่นเหลืองจ่อยนะ
ไหนวะเมื่อกี้ นี่ดูเส้นทางมันให้เราไปทางนี้อีกแล้วเห็นไหมฮะ แทนที่จะให้เราไปทางสุพรรณ นี่ เอานี่ไกลวะ
300กว่าโลอันนี้แค่ว่า
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
เห็นไหม
กดกลับไปที่เดิมเมื่อกี้
มันให้เราไปทางนนท์นะเมื่อกี้นี่แทนที่จะไปทางคอนถมตรงนี้
ข้างบน กดไม่แต่ไม่ถึงไม่ได้ทีตรงนั้น โอเคนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะมั่วดีนะ
ขับต่อ